สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CIVILI Knowledge Center ศูนย์รวมการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด คลิปแนะนำการดาวน์โหลดเอกสารคอร์สอบรม ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ CIVILI MALL APPLICATION จากนั้นคลิกปุ่มโปรไฟล์ ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มแถบเมนูด้านบนหน้าจอ เลือกคำว่าดาวน์โหลด ขั้นตอนที่ 3 ระบบจะแสดงเอกสารคอร์สอบรมต่างๆ ที่ท่านได้ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้ว กรณีถ้ามีคอร์สอบรมเพิ่มเติม ทางบริษัทจะทำการอัปเดตให้ที่โปรไฟล์ของท่านค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ท่านสามารถกดปุ่มไอคอนแว่นขยาย เพื่อทำการดูเอกสารก่อนได้ หรือถ้าต้องการดาวน์โหลดเอกสาร ให้กดปุ่มไอคอนดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 สำหรับโทรศัพท์มือถือระบบ iOS ให้กดปุ่มไอคอนดาวน์โหลดที่ด้านล่าง จากนั้นเลือกบันทึกไปยังแอปไฟล์ และกดบันทึกอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เอกสารคอร์สอบรมก็จะบันทึกอยู่ในไฟล์ของโทรศัพท์มือถือของท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับโทรศัพท์มือถือระบบ Android มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ CIVILI MALL APPLICATION จากนั้นคลิกปุ่มโปรไฟล์ ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มแถบเมนูด้านบนหน้าจอ เลือกคำว่าดาวน์โหลด ขั้นตอนที่ 3 ระบบจะแสดงเอกสารคอร์สอบรมต่างๆ ที่ท่านได้ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้ว กรณีถ้ามีคอร์สอบรมเพิ่มเติม ทางบริษัทจะทำการอัปเดตให้ที่โปรไฟล์ของท่านค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ท่านสามารถกดปุ่มไอคอนแว่นขยาย เพื่อทำการดูเอกสารก่อนได้ หรือถ้าต้องการดาวน์โหลด สามารถกดปุ่มไอคอนดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 สำหรับโทรศัพท์มือถือระบบ Android ให้กดปุ่มดาวน์โหลดที่ด้านล่างอีกครั้ง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเปิดไฟล์ ขั้นตอนที่ 6 เอกสารคอร์สอบรมก็จะบันทึกอยู่ในไฟล์ของโทรศัพท์มือถือของท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถนำเอกสารการอบรมไปทบทวนเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาให้มากยิ่งขึ้น อย่าลืมเข้ามาเรียนรู้คอร์สอบรมต่างๆ ของบริษัทกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ